สวัสดีครับพบกับ channel ของ KGS Land พลศรีฟาร์ม พบกับเจ้าแดงระเบิดและวินเชสเตอร์ 999/9 ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ วินเชสเตอร์ 999/9 พ่อพันธุ์นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา เขาเกิดวันที่ 1 พฤษภาคม 2019 ปัจจุบันสังกัดสอยิ่งเจริญฟาร์ม จังหวัดร้อยเอ็ด สายพันธุกรรมของวินเชสเตอร์ 999/9 มีดังนี้ สายทางพ่อ พ่อคือมิสเตอร์ซีซีริคาโด 411/2 ปู่คือ Winchester Magnum 999/3 ย่าคือ FCC พิคาบูสติง 411/1 ซึ่งมาจาก BB สติงเล 10/0 สายทางแม่ของวินเชสเตอร์ 999/9 แม่คือมิสซูเอลเลน 4/6 ตาคือมิสเตอร์ทูเลโซน 99/9 ส่วนยายคือมิสวินเชสเตอร์ 4/8 พ่อของยายคือ Winchester Magnum 99/3 วินเชสเตอร์ 999/9 เขามีสายเลือดของ Winchester Magnum 99/3 ทางซ้ายบนและสายล่างนั่นเอง ค่า EPD ของ Winchester Magnum 99/9 ค่าน้ำหนักแรกคลอดมีค่า 2.8 มีค่าน้ำหนักแรกคลอดไม่ใหญ่มาก น้ำหนักเมื่อหย่านมมีค่า 20.0 น้ำหนักเมื่ออายุครบ 1 ปีมีค่า 35.2 และค่าน้ำนมมีค่า 6.6 เป็นวัวที่มีค่าน้ำนมในระดับปานกลาง ตัวอย่างผลงานการจ่ายลูกของวินเชสเตอร์ 999/9 จุดเด่นของวินเชสเตอร์ 99/9 เขาเป็นวัวที่มีกระดูกที่ใหญ่ โครงสร้างใหญ่ มีความหนาลึกแผ่นหลังกว้าง และมีเม็ดสีที่เข้ม จึงสามารถใช้ปรับแม่พันธุ์ที่มีโครงสร้างเล็ก กระดูกเล็ก และยังสามารถใช้ปรับเม็ดสีได้อีกด้วย มิสเตอร์ซีซีโจนา 80/6 หรือเจ้าแดงระเบิด เป็นพ่อพันธุ์ที่เกิดจากเลโซนบวกแม่ 4/8 ซึ่งเป็นแม่เบอร์ 4 ของโลก breed โดยคุณเคนสโตน บุคคลที่ breed Winchester Magnum 99/3 นั่นเอง พันธุกรรมของเจ้าแดงระเบิดมีดังนี้ พ่อคือมิสเตอร์ทูเลโซน 99/9 ปู่คือ HK Passport 777 ย่าคือ MISS 3-S 788 ส่วนสายทางแม่ของเจ้าแดงระเบิด แม่คือมิสวินเชสเตอร์ 4/8 ซึ่งเป็นแม่พันธุ์เบอร์ 4 ของโลก ตาคือ Winchester Magnum 999/3 ยายคือ FCC Stroke of Sting 410 ตัวอย่างผลงานการจ่ายลูกของมิสเตอร์ซีซีโจนา 80/6 หรือเจ้าแดงระเบิด จุดเด่นและราคาน้ำเชื้อของมิสเตอร์ CC JONAH 80/6 หรือเจ้าแดงระเบิด เป็นวัวพ่อพันธุ์ที่มีโครงสร้างใหญ่ ลำตัวยาว และจุดเด่นที่สำคัญก็คือในเรื่องของเม็ดสี ที่มีเม็ดสีที่เข้มจัดจ้านเป็นอย่างมาก ในส่วนของราคาน้ำเชื้อ น้ำเชื้อรวมเพศอยู่ที่หลอดละประมาณ 2,000 บาท อีกหนึ่งช่องทางความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์กับเพจผสมเทียมสัตว์ กดติดตามได้ในช่องทาง Facebook และหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือท่านผู้ชมจะให้ผมรีวิววัวตัวไหนคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่าง แล้วพบกันในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ